廢柴賴屎，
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 夾閪末，
夾閪門，
夾閪末，
夾閪門，
蛋散，
ด้านสาม
蛋散，
ด้านสาม
一時啦你，
一屎啦你，
一時啦你，
一屎啦你，
使閪耐，
晒內，
使閪耐，
晒內，
浪閪，
我
浪閪，
我係
閪臭，
臭
閪臭，
臭，
是諗啖，
是撚
是諗啖，
撚大，
仆街未？
仆街
仆街未？
仆街未？
下次見到我哋個泰國客戶都要同你哋講，仆街未？
仆街未？
คอนเทนต์ภาษาไทย มาพร้อมความฮาในรูปแบบสำเนียงเสียงชาวกวางตุ้ง เมื่อคนจีนกวางตุ้งทำคอนเทนต์เรียนพูดภาษาไทย ช่วงนี้มีคนจีนชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาไทย หรือนำภาษาท้องถิ่นของคนจีนบางพื้นที่นำเอามาเปรียบเทียบกับภาษาไทย ลงในDouyinบ่อยมาก และเป็นที่น่าสนใจของชาวเน็ตจีนจำนวนไม่น้อย วันนี้แอดก็นำมุมมองจากคอมเมนต์คนจีนมาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคย เนื้อหาบทความคอมเมนต์จากคลิปคนจีนในDouyin หัวข้อบทความของคลิปว่า เมื่อคนกวางตุ้งเรียนภาษาไทย คุณจะให้คะแนนครูสอนภาษาไทยคนนี้อย่างไร มีคนจีนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากพอสมควร มีมุมมองที่หลากหลายตามแบบความคิดความเข้าใจของคนจีน แอดก็เลือกมาแปลให้ฟังกัน ลองฟังกันดูว่าคนจีนเขามีมุมมองทัศนคติกันอย่างไร เมื่อได้ดูคลิปคอนเทนต์คนกวางตุ้งพูดภาษาไทย บทความทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google ช่วยแปล บรรยายเสียง โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์อาจมีคำผิดเพี้ยนไปบ้างต้องขออภัย มาลองฟังมุมมองทัศนคติชาวเน็ตจีนท่านแรกกันดูครับ
ฉันพูดไทยได้และอดหัวเราะไม่ได้ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ปรากฏว่าคนที่เข้าใจภาษาจีนกวางตุ้งสามารถพูดภาษาไทยได้ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
คนที่พูดภาษาจีนกวางตุ้งได้จะคิดว่านี่เป็นภาษาหยาบคาย กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันไม่คิดว่ามันเป็นภาษาหยาบคาย กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
คนที่ไม่พูดกวางตุ้งจะงง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ภาษาไทยเป็นภาษาสาขาของกวางตุ้งหรือไม่ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
เป็นไปได้เพราะทายาทในประเทศไทยหลายคนมาจากกวางตุ้ง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
เห็นแล้วอยากจะหัวเราะอยากกลั้นไว้แต่กลั้นไว้ไม่ได้ กวางสี
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ปรากฏว่าชาวกวางตุ้งตัวจริงพูดภาษาหยาบคายเล็กน้อย ซึ่งเป็นภาษาประจำวันในประเทศไทย กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
น่าตลกดีพวกนี้ล้วนแต่เป็นคำสาปในภาษากวางตุ้ง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ในกวางโจวเรียนภาษาไทยแสนสนุก กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
นี่พูดเป็นภาษาไทยจริงเหรอ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
การออกเสียงปกติจะแตกต่างกัน กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ทุกครั้งที่ฉันสั่งอาหารในมาเลเซียฉันจะบอกว่ามันจะฆ่าคุณยายของฉัน กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันได้ยินมาว่าภาษาไทยพัฒนามาจากสำเนียงแต้จิ๋ว กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ภาษาต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับชาวกวางตุ้ง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
คนไทยทำให้คนหัวเราะจนตายได้จริงๆ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
แม้ว่าวันนี้ฉันจะเหนื่อย แต่ฉันก็ยังหัวเราะอย่างมีความสุขที่สุดในวันนี้ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
มันเป็นภาษาไทยจริงหรือเปล่า กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
อ๋อเข้าใจแล้วว่าพวกเขาฝึกพูดเป็นภาษาไทย กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
คุณรู้ได้อย่างไรว่ามันหมายความว่าอย่างไร โดยที่ไม่ต้องแปลฉันคิดว่าคุณกำลังสอนภาษาจีนกวางตุ้ง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ควรจะมีการสอนภาษาไทยในมัธยมต้นหนึ่งแห่ง กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
โชคดีที่ชาวกวางสีสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ ไม่เช่นนั้นเรื่องตลกไร้สาระนี้จะพลาดไป กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่ากวางตุ้งไม่เคยพูดภาษาหยาบคาย มันเป็นเพียงความเข้าใจผิดของบุคคลภายนอก กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันมาจากกวางสีฉันเข้าใจภาษาไทยได้ กวางสี
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ไม่น่าแปลกใจที่คนไทยพูดจายิ้มแย้ม กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ปรากฏว่าภาษาไทยเรียนง่ายมาก กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
เป็นเรื่องปกติไหมที่คนไทยจะพูดเป็นภาษาประจำวัน กวางตุ้งบอกว่ามันธรรมดามาก กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันพูดไทยได้และอดหัวเราะไม่ได้ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ปรากฏว่าคนที่เข้าใจภาษาจีนกวางตุ้งสามารถพูดภาษาไทยได้ กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ชาวกวางตุ้งง่ายที่สุดในการเรียนรู้ภาษาไทย กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยนอกจากสวัสดี กวางสี
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยเต็มไปด้วยคำเหล่านี้หรือเปล่า กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
คนในประเทศไทยอาจจะไม่เข้าใจ แต่คนที่พูดภาษาจีนกวางตุ้งจะเข้าใจได้อย่างแน่นอน กวางตุ้ง
มุมมองชาวเน็ตท่านต่อไปครับ
ฉันไม่รู้ว่าภาษานี้มีจริงหรือไม่ กวางสี
มุมมองท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
จริงๆแล้วสำเนียงไทยก็คล้ายกับสำเนียงจ้วง กวางสี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหลเช้า
โลชา
โหลเช้า
โลชา
ไม่เข้าใจ
มาเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มาเข้าใจ
ร้องไห้
โลให้
ร้องไห้
โลให้
อยากสีฟัง
ยาสีฟัน
อยากสีฟัง
ยาสีฟัน
สี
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 สีฟ้า
สี
สีฟ้า
สีฟ้า
สีทองสีทอง
สี
สีเขียวสีน้ำตาล
สี
你嚟屎！
啱屎！
聽日我哋公司有個泰國嘅客戶嚟我哋公司考察，由你嚟接待。咁我哋而家開始熟悉下嗰啲簡單嘅泰語。
嗯，
廢柴嚟屎，
廢柴拉屎，
廢柴嚟屎，
廢柴拉屎，
夾閪末，
夾閪門，
夾閪末，
夾閪門，
蛋散，
ด้านสาม
蛋散，
ด้านสาม
一時啦你，
一屎啦你，
一時啦你，
一屎啦你，
使閪耐，
ซ้ายหน่อย
使閪耐，
ซ้ายหน่อย
狼閪，
งอน
狼閪，
งอนให้
閪臭，
เจ้า
閪臭，
เจ้า
是諗啖，
สีลัน
是諗啖，
ลันได้
仆街未？
พบกัน
仆街未？
พบกันไหม
下次見到我哋個泰國客戶都要同你哋講，仆街未？
พบกันไหม
聽日我哋公司有個泰國嘅客戶嚟我哋公司考察，由你嚟接待。咁我哋而家開始熟悉下嗰啲簡單嘅泰語。
嗯，
廢柴嚟屎，
廢柴拉屎，
廢柴嚟屎，
廢柴拉屎，
夾閪末，
夾閪門，
夾閪末，
夾閪門，
蛋散，
ด้านสาม
蛋散，
ด้านสาม
一時啦你，
一屎啦你，
一時啦你，
一屎啦你，
使閪耐，
ซ้ายหน่อย
使閪耐，
ซ้ายหน่อย
狼閪，
งอน
狼閪，
งอนให้
閪臭，
เจ้า
閪臭，
เจ้า
是諗啖，
สีลัน
是諗啖，
ลันได้
仆街未？
พบกันไหม
仆街未？
พบกันไหม
下次見到我哋個泰國客戶都要同你哋講，仆街未？
พบกันไหม。